ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย การแนะนำในการเจริญกรรมฐานตรงกับวันที่สี่แต่ว่าการแนะนำในวันที่สามได้แล้วปริญญาได้แล้ว วันนี้ก็ขอทวนต้นมาวันนี้ เมื่อวานนี้พูดแค่ผ่านไป นะ แต่จริงๆแล้วถ้าการปฏิบัติต้องอาศัยอริยสัจ อริยสัจจะ แปลเป็นสองศัพท์ ความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระพระอริยเจ้า หรือความจริงที่พระอริยเจ้าทำมาได้เพราะปฏิบัติมา คำว่าอริยสัจมีสี่อย่างคือหนึ่งทุกข์ สองสมุทัย สามนิโรธะเราเอานิโรธนะภาษาไทย สี่มรรค แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านสอนกันจริงๆสอนเฉพาะทุกอย่างเดียว เพราะอะไรไหม เพราะอาตมาเรียนมากับพระจริงๆ ท่านสอนทุกอย่างเดียว พระองค์ไหนทราบไหม พระองค์ที่ท่านสอน ว่าในสมัยนั้นมาตอนอายุสี่สิบปี ตอนช่วงก่อนหน้านั้นมาถึงอายุสี่สิบปีที่ปรารถนาพุทธภูมิ พอมาถึงอายุสี่สิบปี คือก่อนหน้านั้นสองปีลาพุทธภูมิสองครั้ง พระท่านไม่อนุญาต ท่านบอกว่าถ้าจะลาทำไมไม่ลามาหลายร้อยชาติมาแล้ว เพราะการปรารถนาปรารถนาพุทธภูมิกับสาวกภูมิเนี่ยบำเพ็ญบารมีต่างกัน โดยเฉพาะอย่างนี้อาตมาเอง ก็ปรารถนาพุทธภูมิในขั้น เขาเรียกอะไร ปัญญาธิกะสัทธาธิกะวิริยาธิกะเป็นวิริยาธิกะ ต้องใช้การบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกของเอาสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ที่ถ้าหากว่าเราปรารถนาพระนิพพานจริงๆเพื่อความเป็นอรหันต์ ก็บำเพ็ญบารมีแค่หนึ่งอสงไขยกับแสนกัป พระท่านค้านค้านสองครั้งเดี๋ยวสองปีลาสองปีปีหนึ่งลาครั้งหนึ่งถ้าไม่ยอม พอปีที่สามเมื่ออายุสี่สิบพอดี ปีนั้นก็ขอลาครั้งหนึ่งท่านนี้ว่าเพราะว่าเบื่อมาก เบื่อใครทราบไหมเบื่อพระ คือตอนนั้นพระบางองค์ อาจจะพระบางองค์นะ ท่านมีความประพฤติไม่ดี ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย ก็โกนเรียกรังแกพระคนน้อย
ต่อไปนี้สำนักข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้
เพราะว่านั่งคิดในใจว่าคนปรารถนาพุทธภูมินี่ไม่ใช่พระอริยเจ้า จะเป็นโสดาสีทาคานาคาไม่ได้นะพุทธภูมินี่นะ
ประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติกล่าวว่าได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคลองเตยในขั้นต้นแล้ว
จะเป็นไม่ได้จะเป็นแต่ว่าเป็นพระเจ้าเลย
รวมทั้ง
ฉะนั้นใน
ที่อยู่อาศัยให้ใหม่
การปรารถนาพุทธภูมิก็จึงทรงแค่ฌานโลกี
สำนักงานกกตจะดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินของนักการเมืองที่เข้าข่ายต้องตรวจสอบให้ชื่อเสียงโดยเร็ว
ฉะนั้นการฝึกกรรมฐานสี่สิบจึงเป็นของไม่ยากเพราะทำมันได้หลายชาติแล้วใช่ไหม
และให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ที่ต้องถูกตรวจสอบด้วย
มันของเก่า
การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยภายในสองวันนี้
ในเมื่อเห็นพระท่านกวนกันแบบนั้นก็คิดในใจว่า ถ้าบังเอิญท่านมาโกงเราอย่างนี้
ผู้ประธานประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนผู้นำอิรักอ้างว่า
ชาตินี้ก็ขอลงนรกแน่
สามารถควบคุมเมืองบาสราไว้ได้แล้ว
เพราะอะไรไหม
ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
ถ้าจะยิงที่อื่นยิงยากถ้ายิงที่กุฏิจะยิงง่าย
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้
ท่านพระโพธิสัตว์นะ อย่าลืมนะโพธิสัตว์จะมีกิเลสเต็มอัตราเนี่ย
ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้าและอากาศเย็น อุณหภูมิสูงสุดสามสิบห้าถึงสามสิบเก้าองศา
จะมีแค่ฌานโลกีเท่านั้นใช่ไหม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่งและอากาศร้อน
จึงขอลาตรงกับพระท่าน เมื่อขอลาตรงกับพระท่านท่านก็บอกว่าทนไม่ไหวแน่เลยบอกทนไม่ไหว
อุณหภูมิสูงสุดสามสิบห้าถึงสามสิบแปดองศา ภาคกลางและภาคตะวันออก
ยังไงปีนี้ก็ต้องขอลาแน่
แต่ฝั่งมีหมอกบางในตอนเช้าทางตอนบนของภาคอากาศร้อน
แล้วท่านก็นิ่งไปประเดี๋ยวหนึ่ง
อุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา
ท่านนิ่งไปประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็บอกว่า
ส่วนทางตอนบนของภาคมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
ท่านหันมาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ลมฝ่ายใต้ความเร็วสิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เธอลาได้แต่ว่าต้องทำกิจพุทธภูมิต่อไปจนกว่าจะตาย
ทะเลเรียบถึงมีคลื่นเล็กน้อย ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
เนี่ย ที่ทำงานเนี่ยคือกิจพุทธภูมิท่าน
ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าสาวกธรรมดาเขาไม่ทำแบบนี้หรอกเขาได้แล้วก็นอนสบายบอกสบายสบายงานท่านไม่มากนะ
ทะเลมีคลื่นเล็กน้อย ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาลมฝ่ายตะวันออกความเร็วสิบถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลเรียบถึงมีคลื่นเล็กน้อย
ก็คิดในใจว่านี่อายุสี่สิบปี ถ้าอย่างดีอาจจะถึงหกสิบปีแล้วก็ตาย
กรุงเทพมหานครมีเมฆทวีขึ้นในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
หรือไม่งั้นเกินหกสิบปีหน่อยก็ตายถ้าถึงร้อยปีก็อยู่แค่หกสิบปีใช่ไหม
ทางด้านตะวันออกของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าของพรุ่งนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาประมาณยี่สิบหกองศาเซลเซียส
แค่หกสิบปีมันตายก็ดีกว่าต้องไปบำเพ็ญบารมีอีกตั้งหลายชาติ
ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที
เลยถามท่านบอกว่าถ้าไม่ลาพุทธภูมิ
กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีตกเวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
เมื่อไรบารมีจะเต็ม ท่านบอกว่าถ้าเธอตายแค่เมื่ออายุสี่สิบปีนี่เธอเหลืออีกเจ็ดชาติ
และที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เต็ม
อิทธิพลน้ำทะเลในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
อีกเจ็ดชาติไม่ใช่เจ็ดเดือนนะ ถ้าเธออยู่ถึงอายุหกสิบปีก็เต็มชาตินี้
น้ำขึ้นเต็มที่เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางห้าสิบเซนติเมตร
ท่านถามท่านบอกว่าถ้าเต็มชาตินี้จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไร
และเวลายี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางสี่สิบสามเซนติเมตร
บอกว่าเสียพระศรีอานไม่นับ
สำหรับเรือทางตรงที่พัทยาเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีถึงสิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีและ
ต่อพระศรีอานไปเป็นองค์ที่ยี่สิบสองโอ้โหเป็นนั่งยิ้มชั้นดุสิต
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีถึงหกนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ยิ้มที่เหงื่อแห้งแล้วแห้งอีกแห้งอีก โอ้
ที่ภูเก็ต
เมื่อฟังแล้วก็ไม่เอาละเลิก
เริ่มตั้งแต่ศูนย์นาฬิกาห้าสิบสองนาทีถึงหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีและ
ขอลา
สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีถึงสิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
พอขอลาท่านก็ตกลงว่าถ้าหากว่าเธอลาแล้วต้องทำกิจพุทธภูมิต่อไปจนกว่าจะตาย
อุณหภูมิตามภาคต่างๆมีดังนี้ ภาคเหนือที่อำเภอเมืองจังหวัดตากสามสิบเก้าจุดเก้า
มันนึกว่ามันก็ของไม่หนักใช่ไหมชาติเดียวเท่านี้นะ
องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ท่านก็เลยบอกว่าถ้าจะลาจริงๆก็อย่างนี้ก็แล้วกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
สามสิบเจ็ดจุดแปดภาคกลางที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์สามสิบเก้า ภาคตะวันออกที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เวลาสี่ทุ่มฉันจะมาสอนเธอ
สามสิบเจ็ดจุดห้า ภาคใต้ ที่ตำบลพฤกษ์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
แล้วก็ ตอนนั้นรับแขกกลางคืนด้วย
สามสิบหกจุดหนึ่ง และกรุงเทพมหานครและเขตบางเขน
เมื่อเวลาสี่ทุ่มถ้ามีแขกมาบอกเขากลับเสีย
สามสิบห้าจุดหนึ่งองศาเซลเซียส
ให้เขากลับนะเพราะสี่ทุ่มจะมาสอนตรงตามเวลา
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติตอบข้อถามผู้สื่อข่าว
พอวันรุ่งขึ้นพอสามทุ่มครึ่งก็บอกให้แขกกลับ
ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเช้าวันนี้
ก็ถือว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับเราก็เข้าห้อง
ภายหลังได้มีกลุ่มตัวแทนประชาชนหลายสาขาอาชีพได้มามอบดอกไม้ให้กำลังใจ
หมดเรื่องหมดราวกันงานของเรางานของเราใช่ไหม
ในการปฏิบัติหน้าที่ของสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
งานของเขางานของเขาพอเข้าห้องถึงเวลาใกล้สี่ทุ่มก็บูชาพระ
ถึงกรณีเกิดไฟไหม้บ่อยครั้งรวมทั้งที่คลองเตยนั้น
ถึงเวลาสี่ทุ่มตรงท่านก็ลงมาเลยสอนกุฏินี่สว่างมาก
จะหาแนวทางป้องกันอย่างไรบ้าง รวมทางเจ้าหน้าที่และเจ้าของอาคารต้องร่วมมือกันดูแลโดยเฉพาะเจ้าของอาคารสถานที่จะต้องดูแลทรัพย์สินของตนให้มาก
เหมือนกับไฟไหลแสงนางเทียนแสงสว่างจากองค์ท่านนะ มันมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ
รวมทั้งการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดับเพลิงด้วย
พอมาถึงแล้วท่านก็บอกว่าเธอนอน
สำหรับการช่วยเหลือที่คลองเตยนั้นได้ดำเนินการในขั้นต้นไปแล้วความเสียหายยังประเมินอยู่
เพราะเหนื่อยมาตั้งแต่เช้าจนทั้งกลางคืน
และจะจัดหาที่อยู่อาศัยให้ใหม่
นอนฟัง แล้วคิดตามฉันพูด
สำหรับสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้อาจเนื่องมาจากวัตถุเคมีทำปฏิกิริยา
ท่านก็สอนอริยสัจอริยสัจนี่ท่านสอนข้อเดียวทุกขสัจอย่างเดียว
ส่วนที่ยังไม่ดับในบางแห่งนั้นเจ้าหน้าที่ได้เร่งดำเนินการควบคุมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามหากการท่าเรือแห่งประเทศไทยต้องการความช่วยเหลือจากทหารก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก
ท่านพูดช้าๆเรื่อยๆไปจนทั้งตีสอง ไม่ใช่วันเดียวนะเต็มหนึ่งเดือนเฉพาะ
ตอบข้อถามเกี่ยวกับการจัดตั้งคณะรัฐบาลนั้นมีทหารเข้าร่วมหลายคน
ทุกขสัจ ว่าสอนเต็มหนึ่งเดือนแต่ต่อไปถ้าบอกตั้งแต่นี้ไปต่อนี้ไปฉันจะไม่มาสามเดือน
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดชี้แจงว่ามีทหารเข้าร่วมไม่มาก ส่วนการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อผู้เข้าร่วมคณะรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่จะดำเนินการ
ถ้าภายในสามเดือนนี้ถ้าเธอเห็นว่า มุมใดมุมหนึ่งของโลกมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิต
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติตอบข้อถามตอนเที่ยงวันนี้
แต่เห็นว่าโลกนี้เป็นเป็นทุกข์ทั้งหมดฉันจะมาสอนต่อใหม่
ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเกี่ยวกับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนภายหลังการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีว่า
ก็นึกในใจว่าท่านไม่ต้องไปก็ได้มันช่ำแล้วใช่ไหม แค่กินข้าวคำเดียวสอนไม่ต้องหลายวัน
ไม่มีอะไร นายกรัฐมนตรีเป็นคนดีเป็นที่ยอมรับของประชาชน
มันทุกข์มาจากข้าวนะอันนี้จะไม่อธิบายให้ฟัง
ตอบข้อถามเกี่ยวกับการพิจารณาปล่อยพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรี
ทีนี้ในเมื่อ
ได้รับการชี้แจงว่า
เวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่ง
ยังไม่ได้มีการพิจารณาเพราะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน
ท่านก็มาไม่เต็มสามเดือนหรอก
คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งส่วนหลักเกณฑ์การพิจารณาปล่อยนั้น
ท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าผลที่จะพึงได้ไม่มีใครสามารถพยากรณ์ได้คือว่าที่แรกถามท่านก่อน
ยังตอบไม่ได้แต่ขอชี้แจงว่าจะพิจารณาปล่อยแน่นอน พร้อมกันนี้ประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติได้กล่าวกรณีที่นักวิชาการออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
ว่าถ้าว่าเมื่อลาแล้ว แล้วก็จะจบกิจการรับคำสอนเมื่อไรกี่เดือน
จะรับฟังไว้มีอะไรก็ให้เสนอมาจะรับไว้พิจารณา
ท่านบอกว่าถ้าเธอขยัน
พลเอกสุจินดาคราประยูรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติตอบข้อถามเกี่ยวกับปฏิกิริยาของประชาชนต่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่า
ก็ไม่เกินสามเดือน ถ้าเธอขี้เกียจก็ไม่เกินหกเดือน พอทนได้นะ ไล่ไปไล่มาเพียงเดือนเดียว
ตนเองไม่ทราบถ้าจะตรวจดูในเรื่องนี้คงต้องดูจากสื่อมวลชนเพราะเป็นตัวแทนของประชาชนไปแล้ว
ก็เราเป็นคนไม่เต็มบาท ใช่ไหม ถ้าเต็มบาทมันก็ไม่ต้องใส่ใหม่นี่มันใส่ทุกวัน
ตอบข้อถามเกี่ยวกับการพิจารณาปล่อยพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการชี้แจงว่า
ใส่ทุกเวลาไม่เต็มบาทใช่ไหม ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ยังไม่ได้พิจารณาว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
เห็นใครมาก็มีแต่ความทุกข์เห็นคนทุกคนมีแต่ความทุกข์หมด
ส่วนที่มีข่าวว่าจะปล่อยภายหลังจัดตั้งคณะรัฐบาลแล้วนั้นต้องให้สภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเป็นผู้ที่จะพิจารณา
ทุกคนที่มาหาเนี่ยเวลานั้นทำตนเป็นหมอดู
เพราะสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเป็นผู้ควบคุมพลเอกชาติชายชุนหวันเอาไว้จึง
ก็ใช้ อนาคตญาณเป็นเครื่องดูใช่ไหม อนาคต
หน้าที่ของสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติที่จะพิจารณา
ญาณของเราเองด้วยแล้วก็ถามพระด้วยถ้าใช้ของเราเองจริงๆเนี่ยมันถูกมากกว่าผิด
พันเอกบัญชรชวาลศิลป์ผู้ช่วยเลขานุการกองทัพบกแถลงแก่ผู้สื่อข่าวที่หอประชุมกองทัพบกบ่ายวันนี้ว่า
ถ้าผิดก็ผิดอย่างเฉียดแต่ยังมีผิด ถ้าถามพระนี่ไม่มีทางผิดเลย
สภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติซึ่งได้แปรสภาพจากหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
ได้พิสูจน์แล้วนะ แปลว่าก็โกนพระท่านทุกวัน
ได้ดำเนินการช่วยเหลือดูแลประช ชาชนที่ประสบ
ในเมื่อคนมาทุกคนที่มาหาหมอดูนี่ไม่มีใครมีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์
ภัยที่คลองเตย ในรอบสองครั้งที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา โดยพลเอกสุจินดาคราประยูรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองประธานสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
เราก็เห็นทุกทุกวันท่านสอนสอนเฉพาะทุกข์ใช่ไหม ก็เป็นว่าพอครบเวลาเดินครึ่งท่านก็มาท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าผลที่จะพึงได้
ได้ไปตรวจและอำนวยการเพื่อระงับเหตุอัคคีภัยในวันเกิดขึ้นใหม่
ไม่มีใครสามารถพยากรณ์เวลาได้สุดแล้วแต่บุคคล
นอกจากนั้นพลเอกอิสรพงษ์บุญภักดีรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
แล้วถามท่านบอกว่าต่อที่ไปจะถอนสอนอะไรอีก
ได้ไปให้การช่วยเหลือประชาชนในเรื่องเร่งด่วน
อริยสัจสอนแค่ตัวเดียวคือทุกขสัจ
ร่วมกับทางหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐและเอกชน
สมุทัยยังนิโรธะยังมรรคยัง
รวมทั้งการสั่งการให้รถพยาบาลของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสองคันไปให้การสนับสนุนการช่วยเหลือรักษาพยาบาลประชาชนที่เจ็บ
ถ้าบอกไม่มีแล้วนี่ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เธอก็เห็นแล้ว
การเปิดรับบริจาคสิ่งของจากประชาชนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนด้วย
ใช่ไหม นิโรธะความดับ คือดับทุกข์ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดาก็เห็นแล้วมรรคก็คือตัวปฏิบัติก็ทำแล้ว
สำหรับการแก้ปัญหาและการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนนั้นจะจัดสร้างที่อยู่อาศัยแก่ผู้ประสบอัคคีภัยเป็นการชั่วคราวในบริเวณดังกล่าว
ไม่มีอะไรสอนสอนทุกขสัจตัวเดียว
โดยการเคหะแห่งชาติร่วมกับหน่วยทหารช่าง
ใช่เป็นว่าฉันมีความรู้เฉพาะทุกขสัจตัวอื่นฉันไม่พูด
กองทัพบก การราชบุรีจะทำการก่อสร้างที่พักชั่วคราวซึ่งกำลังเร่งดำเนินการแล้วส่วน
ก็เป็นว่าวันนี้ก็จะขอนำอริยสัจมาควบกับธรรมดาเมื่อวานนี้
ระยะยาว การเคหะแห่งชาติจะจัดสร้างแฟลตที่อยู่อาศัยเป็นการถาวร
ยังไม่ไปไหนอ่ะเอาแค่วานนี้เอาให้ได้
และการจัดหาที่อยู่อาศัยในบริเวณอื่นให้ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในสามแปดเดือน
ถ้าไปได้ใช่ งวดหน้ามาก็พูดแบบนี้อ่ะ
นอกจากนั้นทางกรมแรงงานก็จะพิจารณาช่วยเหลือด้านการ
ก็เป็นว่าอันดับแรก
และการพิจารณาด้านการส่งคนงานไทยทำงานในตะวัน
เราต้องเห็นธรรมดาเบื้องต้น
ซึ่งขณะนี้การสู้รบได้ยุติลงแล้ว
คือพระอรหันต์เนี่ยไม่มีอะไรมาก
สำหรับปัญหาเรื่องสารเคมีที่เก็บไว้ในโกดังท่าเรือคลองเตยนั้นได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆสรุปได้ว่า
ท่านยอมรับนับถือกฎธรรมดาเท่านั้นเอง เราเรียนมากเกินไปนะ
สินค้าอันตรายที่มีอยู่ประมาณสามพันแปดร้อยชนิด
ไอ้ที่ง้างตำราโน่นง้างตำรานี่เข้ามานะแล้วก็ไปง้างเอา
เห็นควรให้มีการขนย้ายสินค้าที่มีอันตรายร้ายแรงออกไปทันที
เอาสังโยชน์เข้ามาใช้
ห้ามเก็บไว้ในโกดัง
ไอ้ส่วนที่จะตัดไม่นำมาใช้
ส่วนสินค้าที่มีอันตรายน้อยลงให้ไปขนย้าย
ใช่ไหม
ในสามวัน
อย่างจะฟันคอเสือนี่ไปฟันดันไปฟันเสามันจะตายเหรอ
ถ้าเจ้าของละเลยให้นำสินค้าไปทำลายหรือขายทอดตลาดทันที
ไม่ตาย
รวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาปรับปรุงระเบียบการเรื่อง
ต้องฟันในตรงคอใช่ไหม ถ้าบังเอิญเขาเอาดาบทองคำทื่อๆมาฟันก็น่ารับเหมือนกันนะ
สินค้าอันตรายต่างๆให้รอบคอบรัดกุม และการพิจารณาเรื่องสินค้าที่เป็นอันตรายร้ายแรงให้ถูกต้องเป็นจริงเพื่อการแก้ไขป้องกันได้ผลมากยิ่งขึ้นด้วย
ก็เป็นนั้นว่า ธรรมดาที่เราจะต้องเห็น คือหนึ่ง ในสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเรียกสกายทิฏฐิ
นายชัยเชษฐ์สุนทรพิพิธเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ท่านเขียนในตำราว่าเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
และประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปป ในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินที่จัดตั้งโดยสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่า
ตัวนี้ใช้ปัญญาสูงเกินไป ต้องเป็นปัญญาในเขตพระอรหันต์
การตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ที่สงสัยจะมีทรัพย์สินในมากสุจริตนั้น
เห็นว่าร่างกายมีความสกปรกโสโครกอันนี้ก็สูงเกินไป
ขณะนี้ได้รับแจ้งจำนวนรายชื่ออดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ผ่านมาจำนวนหนึ่ง
อันนี้ปัญญาเป็นปัญญาพระอนาคามี
ที่อยู่ในข่ายที่จะดำเนินการตรวจสอบให้เสร็จโดยเร็ว
พระโสดาบันกับสกิทาคามีต้องใช้ปัญญาเล็กน้อยเห็นว่าร่างกายมันตาย
เพื่อให้เกิด ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่ต้องตก ตรวจทรัพย์สินด้วย เลขาธิการคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินชี้แจงว่าทางคณะกรรมการจะดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับทรัพย์สินของนักการเมือง
ถ้าเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ดีเห็นร่างกายสกปรกก็ดี
ที่อยู่ในข่ายต้องตรวจสอบแต่เท่าที่การร้องเรียน
ซึ่งปัญญาของพระอนาคามีและพระอรหันต์
แจ้งว่าข้าราชการประจำประพฤติมิชอบ
เราก็แต่งงานไม่ได้
และได้ส่งให้ทางสำนักงานปปปเป็นผู้ทำการตรวจสอบ
ใช่ไหม ทีนี้พระโสดาบันกับสกิทาคามียังแต่งงานได้ยังมีการแต่งงาน
เวลา สิบหกนาฬิกาที่สโมสรรัฐสภาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย
ต้องมีความรู้สึกแค่ร่างร่างกายนี้มันต้องตาย
ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่ เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม
ตอนนี้การที่จะตายของเราก่อนจะตายมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
และคณะกรรมการชุดเก่าที่หมดวาระ ผลการเลือกตั้งปรากฏว่านางบัญญัติทัศนียเวชจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ต้องเส ทุกข์นะ ทุกคนที่นั่งเนี่ยทุกข์ทั้งหมดถ้าใครจะไม่ทุกข์ก็ตามใจเนี่ยอาจารย์ลัคนานี่ไม่เคยทุกข์เมื่อกี้ยกมือยกไม้
พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารของสมาคมอีกสิบสี่คน
อาจารย์ข้างหลังก็เหมือนกันนะองค์นั้นคนนั้นยกยกยาวเขาเมื่อกี้โทษอาจารย์ลัคนา
และกรรมการจรรยาบรรณอีกห้าคน
ฉันเห็นนะ
ในการประชุมวันนี้สมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยได้มอบรางวัลข่าวดีเด่นภาพข่าวดีเด่นและหนังสือพิมพ์ที่ส่งเสริมการอนุรักษ์สภาพแวดล้อม
อย่างนั้นก็ฉันไม่เห็น <laughs> ตอนนั้นไม่ทุกข์นะ ก็เป็นว่าขณะที่ทรงชีวิตอยู่มันก็เต็มด้วยความทุกข์
แก่หนังสือพิมพ์ต่างๆที่ได้รับการคัดเลือกด้วย ท่านกำลังฟังข่าวจากสวท
หนึ่งความหิวสองความกระหายความร้อนสามร้อนเกินไปสี่หนาวเกินไป
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาสิบนาที
ปวดอุจจาระปัสสาวะการป่วยไข้ไม่สบายการประกอบกิจการงาน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังความตายเข้ามาถึงทั้งหมดที่เป็นทุกข์
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มีวิชาชีพช่างติดตัวหรือไม่ ขอเพียงแต่เป็นช่างที่มีฝีมือ
ทีนี้ตัวทุกข์ ในเมื่อทุกข์จะเกิดขึ้นเพราะอาศัยสมุทัยนี่ต่อนิดนึงนะ
สัญชาติไทย อายุสิบห้าปีขึ้นไป และไม่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในสาขาช่างที่สมัครมาก่อน
สมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ ไอ้เหตุให้เกิดทุกข์ก็คืออะไร
แข่งขันฝีมือช่างแห่งชาติ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
คือเราเอง เพราะตัวเกิด
และสำนักจัดหางานกรมแรงงานทุกแห่ง
ใช้ศัพท์ง่ายๆนะ
ที่เขตตรวจแรงงานกรมแรงงาน
ถ้าเราไม่เกิดมาเราจะหิวไหม
และสำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่ หนึ่งมีนาคมถึงสาม
ถ้าอยู่นรกมันก็หิว
พฤษภาคมนี้
ถ้าไม่เกิดมาไม่มีร่างกายความหิวมันก็ไม่มีความหนาวก็ไม่มีความร้อนก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี
ช่วยกันสร้าง และพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศชาติ การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีคงจะเสร็จเรียบร้อย
ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ไม่มีความตายก็ไม่มี
ภายในวันสองวันนี้ ซึ่งขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้ว
นี่ตัวที่จะมีอย่างนี้ได้เพราะอาศัยเรามีร่างกายเพราะการเกิด
และหวังว่าคงจะเป็นที่ยอมรับของประชาชนด้วย
เกิดเป็นทุกข์
นายอานันท์ปันยารชุน
เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความตายในที่สุด
นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวที่บ้านพัก
ก็เป็นนั้นว่า ถ้อยคำที่กล่าวนี้เป็นอริยสัจเป็นของจริง เป็นความจริงที่เราควรจะยอมรับนับถือถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการเกิด ถ้าเกิดมาแล้วเราก็ต้องตายในที่สุดเหมือนกันหมด นี่ก่อนจะตายมันก็เต็มด้วยความทุกข์ตายแล้วแต่หากว่าเรายังมีบาปติดตัวติดใจก็ไปอบายภูมิทุกข์ใหญ่ ถ้าเรามีบุญติดใจอยู่ก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้นมีความสุขเล็กน้อย ช่วงเวลาไม่นานนักก็กลับมาทุกข์ใหม่ นั่นก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดการตายคราวนี้เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ ถึงแม้ว่าไปสวรรค์จะมีเวลาเล็กน้อยก็ตามดีก็ตามทีนะก็ขอไปสวรรค์ก่อน ที่อย่างน้อยถ้าไปนิพพานได้ก็ไป ถ้าไปนิพพานไม่ได้ก็พักสวรรค์กับพรหม ในวิธีที่เราจะไปพักสวรรค์กับพรหมมียังไง พักสวรรค์กับพรหมนี่เป็นผล
ตามที่ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ชุมชนคลองลาวบริเวณท่าเรือคลองเตยและปรากฏว่าราษฎรมีความเดือดร้อนไร้ที่อยู่อาศัยประมาณ
อริยสัจเป็นเหตุกับผลนะ ในเหตุที่จะไปสวรรค์ได้ทำยังไง
ห้าพันกว่าคน
คือสมุทัย
ทางกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เหตุที่ไปสวรรค์ได้ก็คือหนึ่ง
ได้ระดมความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ
พันเอกวินัยสมพงษ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
ด้วยความจริงใจ ถ้าประการที่สองมีศีลห้าบริสุทธิ์ ในการที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ศีลห้านี่จะศีลห้าจริงๆที่เรามีก็ได้มันเป็นผล
เหลือเบื้องต้นอย่าง
นี่เหตุ
ที่
คือสมุทัยที่ให้ศีลห้ามีได้เพราะอาศัยอะไร
ในขณะนี้เราได้สร้าง เต็นท์ขนาดใหญ่นะครับขนาดห้า
เหตุที่เราจะมีศีลห้าบริสุทธิ์ครบบริบูรณ์ได้ก็อาศัยเหตุสำประการคือหนึ่งเมตตาความรัก
คูณ เต็นท์ ในบริเวณ สนามกีฬา ชุมชน
สองกรุณาความสงสารอันนี้เป็นพื้นฐานใหญ่ <coughs> ถ้าเราขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสารเราจะมีศีลห้าครบถ้วนไม่ได้
คลองเตย นอกจากนี้เรายังได้จัดบริการ สุขาขึ้นที่เมืองห้าพัน และก็ได้สร้าง ห้องสุขา
นี่มีความสำคัญนะ
ชั่วคราวอีกจำนวนสิบ
ทีนี้คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นทหาร
เราได้ส่งน้ำกินน้ำใช้ไปบริการเป็นจำนวนมากเราได้ตั้งแทงน้ำไว้นะครับจำนวน
ดีไม่ดีเขาใช้ระเบิดไปทิ้งหัวเขาเขาทำไง ศีลห้าขาดดิ
ยี่สิบแทงและก็มีรถน้ำให้บริการอีก สี่สิบคัน
เราต้องทำใจแบบนี้ว่านี่เป็นเรื่องของบ้านเมือง
ความช่วยเหลือเบื้องต้นนี้นะครับก็คิดว่าจะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
บรรเทาเบาบาง ความเดือดร้อนพี่น้องชาวชุมชนแออัด
เราปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเขาสั่งแบบไหนในเมื่อเราหากินเขาอาชีพนี้ก็ต้องทำตามนั้นแต่ไม่ใช่เรื่องของเรา
และเป็นไปได้ในระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ก็มี พี่น้องชาวชุมชนแออัดได้รับความเดือดร้อนก็ต้อง
ไปทำงานกลับมาแล้วมานั่งบูชาพระใหม่นี่กิจของเรา
ไปนอนอยู่ เต็นท์นะครับในบริเวณสนามกีฬาเนี่ยจำนวนมาก
ต้องหลีกกันตามนี้นะ ใจจะได้เบาก็ถือว่าเราเจตนาจริงๆไม่ใช่เราไม่มี
แล้วก็ยังมี บางส่วนที่ได้ ไปอาศัยบ้านญาติพี่น้อง
เราไม่ได้โกรธเคืองข้าศึกเราไม่เคยรู้จักข้าศึก
อะไรต่างๆที่เป็นการชั่วคราว นั่นคือความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
ไม่เคยรู้จักหน้าค่าตามาก่อนไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งมาก่อนแต่ว่าเขาสั่งให้ทำเราต้องทำตามวินัยที่เราอยู่อยู่ในขอบเขต
และก็ อยากจะขอกราบเรียน พี่น้องชาว กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งว่า แน่นอนว่าท่าน มีความประสงค์อยากจะช่วยบริจาค
แต่ในเมื่อเลิกแล้วเราก็บูชาพระใหม่ทำใหม่
ช่วยเหลือ
รักษาอารมณ์แบบนี้ใจมันก็เบา
เงิน ร่วม เมื่อเรานะครับจำนวนมากเหล่านี้ก็ขอได้โปรด
ตามที่พระเจ้าเคยสอนบอกว่าท่านทั้งหลายจงจานึกอย่านึกถึงความชั่วหรือบาปที่ทำมาแล้ว
นำเงินหรือว่าสิ่งของอะไรที่ท่านจะช่วยได้ไปบริจาคที่
ส่วนใดที่เป็นความชั่วความชั่วก็แปลว่าบาปบาปแปลว่าความชั่ว
เป็นกองอำนวยการที่ตั้งอยู่ ภายใน บริเวณชุมชนอ้อมที่ชุมชน
ที่ทำมาแล้วจงอย่าตามนึกถึงลืมมันไปเลย
คลองเตยหรือบริเวณสนาม
นึกถึงแต่ความดีอย่างเดียว
กีฬาสนามฟุตบอลซึ่งตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับลงให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็น
นั่นคือตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระ อริยสงฆ์และมีศีลห้าบริสุทธิ์
หน่วยงานจาก กองทัพบก หน่วยงานจาก
ศีลห้าจะบริสุทธิ์ได้เพราะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร
สมาคมมูลนิธิ ต่างๆกรมประชาสงเคราะห์ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างเต็มที่อย่างไรก็แล้วแต่ท่านนั้นได้รับความช่วยเหลือจาก
แค่นี้นะ จบไหมจบแล้วนี่ ทีนี้เราก็มาพิจารณาเราเอง
ส่วนหนึ่งก็ยังไม่เพียงพอบริจาค
ว่าเวลานี้และการปฏิบัติขอขอขอโทษขอย้อนหลังอีกนิดหนึ่ง
ก็ขอความเดือดร้อนของพี่น้องเหล่านี้ให้ได้
การปฏิบัติของบรรดาเทพุทธบริษัทให้มีทั้งสองอย่าง
การประชุมร่วมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกำหนดสินค้าอันตรายที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยในวันนี้
มีทั้งภาวนาและพิจารณา
ที่ประชุมได้มอบหมายหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องสินค้าอันตราย
ถ้าเอาแต่ภาวนาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ไปถึงไหนนะอย่างเก่งก็แค่จบฌานโลกี
ไปพิจารณาแยกประเภทของสินค้าเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ถ้าจบฌานโลกีนี่มันไม่พ้นอบายภูมิ
บริเวณใกล้เคียงต่อไปแล้ว
เวลาจะตายถ้าเผลอหน่อยเดียวก็ลงอบายภูมิ
พลเอกพงศักดิ์วงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยกล่าวกับผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
ดูอย่างพระเทวทัตพระเทวทัตได้ปัญญาโลกีได้
เรื่องสินค้าอันตรายหลายๆ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มอบหมายให้กับ
โลกีอย่างใหญ่ด้วย ได้ฌานโลกีด้วยได้ปัญญาด้วยแต่เป็นของโลกี
กรมสาธารณสุขและก็ เป็นรอง
ต่อมาอกุศลเข้าแทรกจิตนิดเดียวที่คิดกบฏต่อพระพุทธเจ้า
ครับ ได้ไปแยกแยะ ว่าสินค้าจำนวนทั้งหมด สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบประเภท
ในขั้นสุดท้ายก็อาศัย
ที่เข้าที่สามารถจะเข้า
อกุศลธรรมอกุศลเข้ามาแทรกใจที่จองเวรจองกรรมพระเจ้าก็เลยลงอเวจีมหานรกไป
ท่านได้ อะไร การภายใน นะครับซึ่งทางกรม
ที่ถูกแล้วท่านต้องลงโลกัน
ก็ รับจะไปดำเนินการนำ
แต่ว่าอาศัยที่พระเทวทัตรู้สึกตัว
นะครับ ส่วนเรื่อ ประเด็นที่สองเรื่อง
รู้สึกตัวไว้ไว้ก่อนบอกว่า
จะให้เจ้าของร้านค้า
จะไปขมาพระพุทธเจ้า
สามวันนั้น
จะไปไม่ทันเห็นหน้าพระพุทธเจ้า
ช่วงเวลาก็มี
ถูกธรณีสูบ
คงจะอยากจะขอ
แล้วว่าตามบาลีท่านไม่เรียกว่าถูกธรณีสูบ
เจ้าของสินค้า เพื่อ
ท่านเรียกว่าบุญหนักเกินไป
ความปลอบใจด้วย
เขาเล่าเรื่องนิดหน่อยได้ไหม
เช่น
เอาไหม
การดำเนินการนั้นจะมี
เอานะ สิบคนละสิบสตางค์
ปัญหาอะไรหรือไม่นะครับซึ่งเราจะประชุม
แบงค์บาทก็ไม่เอา
กันวันนี้
ต้องเอาตังค์สิบ
นะครับ ประเด็น
เรื่องก็มีอยู่ว่าเรื่องเมื่อพระเทวทัตท่านได้ฌานโลกีตอนนี้อาศัยกรรมเก่าคือจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้ามานาน
จะต้อง รอ การเริ่ม การ และประกอบที่แจกเมื่อสักครู่
เทวทัตเป็นคนจองนะไม่ใช่พระเจ้าจอง
และ จะมาหารือกันครับ
ขณะเดียวกันทางด้านการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็มีมาตรการในการป้องกัน
ในสมัยตอนก่อนหน้านั้นท่านเป็นเกิดเป็นพ่อค้าเหมือนกันซื้อของเก่าไปขาย
มิให้สินค้าอันตรายที่อยู่ในบริเวณของการท่า
พระเทวทัตเป็นพ่อค้าโกงขี้โกง
เพิ่มขึ้นด้วยการ มาตรการที่รัดกุม และเข้มงวด
มาคราวหนึ่งไปเจอบ้านบ้านหนึ่งเขาเป็นตระกูลเขาเป็นมหาเศรษฐีเก่า
ตามมาตรการความพิบูล รองผู้ว่าการการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยกล่าวชี้แจงเพิ่มเติม
เขามียังเหลือถาดทองคำเป็นลูกสุดท้าย
ความจริงแล้ว การขนส่งทางเครื่องบิน
ตอนหลังจนแล้วนะ เหลือถาดทองคำเป็นลูกสุดท้ายเป็นทองคำแท้
ตามกำหนดแล้วเนี่ยก็จำเป็น
พ่อค้าเทวทัตไปพบเข้าขอขอซื้อ
เท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้อง
เจ้าของบ้านก็จะขาย
ในการขนส่งวัตถุพวกนี้
มาดูไปดูมาก็แกก็โกงเลยแกบอกคนจนๆแบบนี้เนี่ยเราโกงได้
นะครับ สำหรับที่ ดอนเมืองนั้น เราจะจัดที่ไว้โดยเฉพาะ
ก็เลยบอกว่าถาดทองคำนี่ความจริงไม่ใช่ทองคำแท้เป็นทองคำอะไร
ว่าวัตถุอันตรายนั้นเนี่ยมันวางอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ให้ตีราคาเป็นของอะไรนี่เจ้าของก็ทราบ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีการ
ว่าเป็นทองคำแท้แกก็ไม่ขายพอวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าก็ไป
ประสานกันว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แกก็นำถาดมาขายพระเจ้าเห็นเป็นถาดทองคำแท้ก็ให้ราคาทองคำแท้เขาก็ขายให้
ดอนเมืองของเราในการ มีจุด สำหรับเป็นศูนย์ดับเพลิง
พอวันที่สามเทวทัตไปเขาบอกขายไปแล้ว
เหตุด้วยนะครับ ก็จะต้องทราบว่า
ถามใครซื้อไป ว่าพ่อค้าเพื่อนของท่านซื้อไป
อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
พระเทวทัตก็โกรธ
ที่จะสามารถปฏิบัติการได้ทันท่วงที
กลับมาพบหน้าพระเจ้าถามว่าไปซื้อถาดทองคำลูกนั้นใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าใช่
และ ก็ต้องรัดกุมมากนะครับเรื่องนี้ เพราะว่าสินค้าที่ส่งทางเครื่องบินก็
ให้ราคายังไงบอกให้ราคาทองคำแท้
เป็น เป็นเป็นสิ่งของที่
แกก็เอาจิบทรายมาหนึ่งกำมือ
โดยปกติจะมี
ว่าเราจะจองล้างจองผลาญท่านเป็นจน
ครับ
เมื่อบ่ายวันนี้เวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ทุกๆชาติเท่าพระทรายหนึ่งกำมือ เห็นไหม
ได้เกิดอุบัติเหตุรถอีแตน
ไอ้กฎของกามาเนี่ยมันยังเข้ามาสนองเวลาที่มาบวชในพุทธศาสนา
ชนขบวนรถไฟเชียงใหม่กรุงเทพ มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย
ในตอนต้นดีบุญเก่าช่วย
บาดเจ็บสองราย ซึ่งผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกได้รายงานข่าวดังนี้
ได้เป็นพระอภิญญาสมาบัติแต่อภิญญาโลกี ตอนหลังกรรม
บ่ายวันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุรถอีแตนชนรถไฟมีผู้ตายสิบสี่ศพ
กรรมเก่าเข้าหนุนใจ เรียกว่าดีต้นเสียปลายนะ
เหตุเกิดเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้ก็คิดทรยศต่อพระเจ้าอยากจะเป็นพระเจ้าซะเอง
ขณะที่ ขบวนรถไฟเที่ยวล่องเที่ยวเชียงใหม่ถึงกรุงเทพมาถึงทางแยกสถานีอนามัยตำบลมะต้อง
อยากจะครองประสงค์ซะเองคิดฆ่าพระเจ้าหลายจุด
อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ให้หลายจุดในเวลามันน้อยไม่ขอเล่าให้ฟังนะ
ได้มีรถอีแตนทะเบียนต่อเต่า
หนึ่งใช้นั้นใช้นางขมังธนูยิงบ้าง
สองเจ็ดเก้าเก้า ซึ่งวิ่งจากกลับจากงานแต่งงานได้วิ่งเข้าชนรถไฟที่กำลังแล่นผ่าน
กลิ้งหินให้ทับบ้างนี้เป็นต้น แต่พระเจ้าก็ปลอดภัย
เป็นเหตุให้ผู้โดยสารรถอีแตนและคนขับตายคาที่
นั้นในที่สุดต่อมาก็พาพระสงฆ์แยกออกไป
ตาย มีผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลอีกสี่คนปลอดภัยหนึ่ง
ร่วมกับพระโกกาลิกะ พระเจ้าก็ใช้พระโมคคัลลาภาษาริบุตรให้ไปตามพระสงฆ์กลับมา
จากคำบอกเล่าของนางเด่นศรีวิเชียรโรจน์
และพระโมคคัลลาภาษาริบุตรไปตามพระสงฆ์กลับมาแล้วพระโกกาลิกะก็โกรธ
ผู้รอดชีวิตครั้งนี้ ว่าเหตุเกิดจากระบบห้ามล้อใช้การไม่ได้
ว่าเทวทัตถือตัวคนดียังไงนะเวลานี้พวกลาสารีบุตรพาพระสงฆ์กลับไปหมดแล้วเราจะมีใคร
รถจะข้ามเขาไป ลงรถก็บอกว่า
ก็เลยเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัต
จะว่าทางไป ตอนนี้มันไม่เห็นทางมันโค้ง
นักมวยเข่า พระเทวทัตก็อาเจียนโลหิต
มันไม่ได้อยู่แต่ว่ามันได้ยินเสียงก็บอกว่ารถไฟมารถไฟมาเบรกก่อนเบรกก่อนมันไม่อยู่แล้ว
ในที่สุดก็มีความรู้สึกตัวว่าเราทำผิดจะไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้า
เราก็ พอรถ
ก็สั่งให้คนทำคันหามนั่งคันหามมา
รถกระโดดกระโดด ได้กระโดดหลบไม่ได้ ตาย
ตั้งใจว่าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปขอเข้ามาโทษพระสงฆ์ก็รายงานให้ทราบ
ไม่ไม่เมา ธรรมดาก็ไม่กินเลยนะ
ว่าเวลานี้พระเทวทัตจะมาขอมาโทษพระองค์พระเจ้าค่ะ
เบรกไม่อยู่เพราะรถเบรก
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเทวทัตไม่เห็นหน้าตถาคตหรอก
สำหรับจุดที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งไม่มีแผงกั้นรถไฟ
ไม่ได้เห็นตถาคตหรอก
เป็นเหตุให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
พระสงฆ์ก็รายงานเวลานี้ใกล้เข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะใกล้สระโปกขรณีแล้ว
ครั้งนี้นับว่ารุนแรงมากที่สุด ทางนี้จากการเปิดเผยของนายปรีแฟผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลตะป้อง
ใกล้เข้ามาไอ้สระโปกขรณีกับวิหารมันอยู่ไกลก็ไม่ถึงสองเส้น
อำเภอพรหมพิรามจังหวัด
พระเจ้าบอกว่าเทวทัตไม่ได้เห็นตถาคต
ก็ นี้ก็
พอถึงปากสระโปกขรณี
ยังไม่ถึงว่าอุบัติเหตุมีคนตายนะครับ
พระเทวทัตคิดว่าร่างกายเราดีเปื้อนเลือดเปื้อนฝุ่นละออง
ก็มีตายหลายปีครั้งนึง
เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลานี้ก็ไม่สมควร
แล้วก็มาครั้งนี้ สิบปี
คุณจะชำระร่างกายให้สะอาดก่อนดีกว่าก็บอกเขาวางแคร่
บาดเจ็บสาหัส
ผู้ใหญ่คิดว่า
พอก้าวลงจากแคร่ตามบาลีจะบอกว่า
อะไร คืออยากให้มีมาตรการป้องกัน
พระธรณีทานความหนักของบาปไม่ไหวถ้าไม่เรียกธรณีสูบ
อยากให้มีที่ติดต่อ และของทาง
จมลงไปในแผ่นดินเหลือแค่คางตั้งใจขอเข้ามาโทษพระพุทธเจ้าที่ตอนนั้นนะแล้วก็จมลงไปเลยลงอเวจีทั้งเป็น
ท่านเคยทำเรื่อง จรที่แล้วแกบอกว่างบประมาณขาดไปก็ ก็เลยครั้งนี้ก็หยุดลง
เห็นไหม
ก็เกิดอุบัติเหตุมาเรื่อย
นี่ฌานโลกีมันช่วยตัวเองไม่ได้นะ
วันเพ็ญทิพย์ไหวผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
แต่ว่าที่พระเทวทัตลงแค่อเวจีก็เพราะว่า
รายงานค่ะ
ได้ขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะไม่เห็นก็ตาม
จังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญเที่ยว
หากว่าไม่ได้ขอเข้ามาโทษในลงโลกันนะ
ชาติและงานประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ดีกว่าอเวจีอีก
จังหวัดกาฬสินธุ์
โลกันนี่สบายมากมีความสุข
การประกวดวงลาดนตรีพื้นบ้านของจังหวัดกาฬสินธุ์การประกวดนิทานแพรวาเพื่อเผยแพร่ศิลปะการทอผ้าแพรวาอันเลื่องชื่อของชาวภูไทยอำเภอคำม่วง
ใครชอบเย็นไม่ต้องใครชอบเย็นไม่ต้องใช้แอร์ที่เย็นมาก ใครใช้ไม่เอาเย็นจัดไปนะ ก็เป็นอันว่าถ้าเราใช้แต่คำภาวนาอย่างเดียว
พร้อม มวยกลองและของหัตถกรรมพื้นบ้านในราคาถูก งานกาชาดและงานประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
จิตก็จะทรงแค่ฌานจะทรงไม่ได้นาน
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ถึงห้ามีนาคม
เพราะฌานนี่จะทรงตัวได้เพราะอาศัยปัญญาด้วย
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์
จะใช้สมถะอย่างเดียวก็ไม่มีผลใช้ภาวนาอย่างวิปัสสนาญาณอย่างเดียวก็ไม่มีผลต้องใช้ทั้งสามอย่างร่วมกันทั้งศีลสมาธิปัญญา
ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ต่อไปท่านจะได้ฟังข่าวต่างประเทศ กลุ่มผู้คัดค้านประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนผู้นำอิรักซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในกรุงเตหะรานประกาศในวันนี้ว่า
สมาธิคือสมถะ
พวกเขาสามารถเข้าควบคุมเมืองบัสรา
ถ้าขณะใดที่จิตต้องการอารมณ์สงัด
ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของอิรักไว้ได้แล้ว
มันไม่ต้องการคิดเราก็ใช้ภาวนา
ในขณะที่นายบากีอันฮาคิมผู้นำสภาสูงสุดของกลุ่มปฏิวัติอิสลามในอิรักเปิดเผยว่า
รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาด้วย บางครั้งจิตมันไม่ต้องการสงัดจิตต้องการคิดก็ให้มันคิดตาม
เจ้าหน้าที่บริหารท้องถิ่นของอิรักในเมืองบัสรา และเมืองอันอามาราถูกโค่นอำนาจ
คิดยังไงคิดว่าหนึ่งเราเกิดมาแล้วต้องตาย
และประชาชนในท้องถิ่นได้เข้าควบคุมเมืองทั้งสองแห่งเอาไว้
ประการที่สองการตายมีสภาพไม่สูญ
ส่วนโฆษกของสภาดังกล่าวได้แถลงในกรุงดามัสกัสว่า
ถ้าจิตสะอาดมีความอารมณ์เป็นกุศลก็ไปสู่สุคติ
เหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นในเมืองบัสราทำให้ผู้ว่าการตลอดจนนายกเทศมนตรี
ถ้าจิตสกปรกมีบาปเข้าปนก็ไปสู่ทุคติเราไม่ต้องการทุคติเราต้องการสุคติ
และหัวหน้าตำรวจของเมืองนั้นถูกสังหารเสียชีวิต
เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา
และว่าสมาชิกของพรรคบาสที่ปกครองอิรัก รวมทั้งตำรวจอีกจำนวนหนึ่งได้เข้ามอบตัวต่อกลุ่มผู้ก่อการโค่นล้มเจ้าหน้าที่บริหารท้องถิ่นในเมืองบัสรา
คือต้องใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ดียังไง
โดยมีหลายคนที่เข้าร่วมกับฝ่ายก่อการ
ก็ดูคำพระธรรมที่พระเจ้าบอกว่าสัพพปาปัสสะกรนัง
ในขณะที่สำนักข่าวเออร์นาของอิหร่านได้รายงาน โดยอ้างกลุ่มผู้ลี้ภัยจากเมืองบัสราเข้าไปในอิหร่านว่า
เธอทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่าง
นายโอ เดบุตรชายของประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซน
ทั้งหมด สองกุศลสูเป็นสมถะจนทำแต่ความดี
ถูกสังหารเสียชีวิต ในเหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นในเมืองต่างๆทางตอนใต้ของอิรักด้วย
สามพระจิตตประโยชน์ปันนังทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสเอตังพุทธานังสาสนัง
นอกจากนี้โฆษกสภาสูงสุดของกลุ่มประเทศอิสลามในอิรักยังเปิดเผยด้วยว่า
พระเจ้าพระองค์ตรัสอย่างนี้ทั้งหมด ก็คิดไปตามนี้อย่างหนึ่งและประการที่สองพิจารณาเรื่องศีล
กลุ่มกบฏชาวเคิร์ด ได้เข้าควบคุมเมืองสุไลมานียาซึ่งเป็นเมืองทางตอนเหนือของอิรักไว้ได้แล้ว
ใคร่ครวญว่าศีลว่าศีลของเราบริสุทธิ์ดีไหมเรามีรักษาการรักษาครบถ้วนไหม
ในเวลาเดียวกันสำนักข่าวซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่อิรักได้ส่งมอบตัวเชลยศึกฝ่ายพันธมิตรสิบคน
ตัวไหนบกพร่องบ้าง ถ้าตัวไหนบกพร่องวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบกพร่องทุกตัว
ให้กับคณะกรรมการของสภากาชาดสากลในกรุงแบกแดดแล้วโดยได้มีการส่งตัวเชลยศึกทั้งหมดที่บริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงแบกแดด
คิดอย่างนี้ทุกวัน ถึงเวลาก่อนจะหลับก็ใคร่ครวญใหม่ว่าวันนี้เราบกพร่องศีลข้อไหนบ้าง
ต่อหน้าผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ฝ่ายตะวันตก
ถ้าบกพร่องศีลข้อไหนต่อไปวันหน้าเราจะไม่ยอมบกพร่อง
เมื่อเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เชลยศึกที่ได้รับการปล่อยตัวในครั้งนี้เป็นชาวอเมริกันหกคน
ถ้าเตรียมตัวแบบนี้ทุกวันไม่เกินสามเดือนจึงศีลครบ
ในจำนวนนี้มีนางเมลิสาเมลี่
ถ้าศีลห้าครบ
ผู้เชี่ยวชาญของกองทัพบกสหรัฐ
ก็หมายถึงว่าท่านทั้งหลายเข้าถึงใกล้ความเป็นพระโสดาบัน
และร้อยโทเจฟฟรีย์ซอน จากกองทัพเรือสหรัฐรวมอยู่ด้วย
แต่ว่าในสังโยชน์ถ้าว่าเป็นพระโสดาบันโดยแต่มาบอกยัง
ส่วนที่เหลืออีกสี่คน ผู้สื่อข่าวอ้างว่าเป็นนักบินของอิตาลีสองคน
ยังค้านกันนิดนะ
อีกสองคนเป็นชาติของอิตาลี
เพราะการจะเป็นพระโสดาบันนี้ต้องเข้าถึงโคตรภูญาณก่อน
ส่วนทางด้านอังกฤษนายทอมคิม รัฐมนตรีกลาโหมกล่าวว่า
การปฏิบัติต้องเป็นอย่างนั้น
อังกฤษไม่คิดที่จะคงกองกำลังภาคพื้นดินของตนไว้ในอ่าวเปอร์เซีย
คำว่าโคตรภูญาณอยู่ระหว่างโลกีกับโลกุตระ
ในฐานะส่วนหนึ่งของกองกำลังรักษาสันติภาพนานาชาติ
คล่อมกัน ในช่วงนี้จิตจะรักพระนิพพานเป็นอารมณ์
และกองทัพทหารของอังกฤษจำนวนสี่หมื่น คน จะเริ่มถอนออกจากอ่าวเปอร์เซียภายในเวลาสองสัปดาห์
มีความต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน
หลังจากอังกฤษมั่นใจว่ามีการหยุดยิงอย่างแน่นอนแล้ว
และการเข้าสู่โคตรภูญาณนี่จะใช้เวลาไม่นานนักสำหรับสาวกภูมิธรรมดา
ส่วนกองทัพเรือและกองทัพอากาศของอังกฤษอาจจะยังคงอยู่ในอ่าวเปอร์เซียต่อไป
ถ้าสาวกภูมิธรรมดานี่จะอยู่ขั้นในโคตรภูญาณไม่เกินเจ็ดวัน
พรรคเดโมแครติกลิเบอรัลซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเกาหลีใต้ได้ประกาศในวันนี้ว่า
ถ้าหากว่ามาจากพุทธภูมิอาจจะอยู่เป็นเดือน
รัฐบาลจะจัดให้มีการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นภายในเดือนนี้
พวกนี้ต้องเรียนละเอียดมาก
ซึ่งนับเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีในขณะที่กลุ่มฝ่ายค้านกล่าวหารัฐบาลว่า
พอจิตเข้าถึงพระโสดาบันจริงๆเราจะมีอารมณ์ความมีความรู้สึกว่าอารมณ์มันเบาขึ้นทุกอย่าง
มีจุดประสงค์ที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน ไปจากกรณีอื้อฉาวเรื่องการรับสินบนในโครงการก่อสร้างที่พักอาศัยที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเข้าไปพัวพันด้วย
อย่างหนึ่งความโลภ ไอ้คำว่าโลภเนี่ยหมายความอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นของอื่นนะโดยไม่ชอบธรรมนะ
การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งสภาท้องถิ่น
มันจะไม่มี
สำหรับบริหารจังหวัดอำเภอและตำบล
ถ้าว่าถ้าอยากรวยเพราะการทำมาหากินโดยสัมมาชีวะนี่มีการดิ้นรนน้อยไป
ส่วนการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นสำหรับบริหารเขตและจังหวัด ที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นพิเศษจะมีขึ้นในภายหลัง
เบาใจมันเบาขึ้นสองความโกรธ
ขณะเดียวกันในผักซางชุนโฆษกพรรค Peace and Democracy
พระโสดาบันยังมีความโกรธแต่โกรธไม่รุนแรง
ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่สำคัญของเกาหลีใต้ได้แถลงโจมตีรัฐบาลว่า
ถ้าไม่มีการอาฆาตไม่ร้ายไม่มาร้ายไม่มีการจองเวรจองกรรม
มีแผนการที่จะปกปิดกรณีอื้อฉาวเกี่ยวกับการรับสินบนในโครงการก่อสร้างที่พักอาศัย
โกรธแล้วเดี๋ยวหายก็หายไปเลย ไม่จองเวรจองกรรม
ที่ทำให้ประธานาธิบดีโรแดอู
ประการที่สามความหลงความหลงนั้นยังมี
ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากผู้ช่วยของเขาและเจ้าหน้าที่พรรครัฐบาล
พระโสดาบันสกิ ทาคามีรักสวยรักงาม
มีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีนี้ด้วย
ในการรักสวยรักงามนี่ก็เป็นความหลง
นอกจากนี้นายผักยังประกาศด้วยว่าพรรค Peace and Democracy
ก็จะมีการแต่งงาน
จะร่วมมือกับพรรคฝ่ายค้านอื่นๆรวมทั้งกลุ่มผู้คัดค้านรัฐบาล
ฉะนั้นพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดี ในข้อที่ว่าสกายทิฏฐิจะเข้าไปตัดว่าร่างกายสกปรกนั่นมันก็ไม่ไม่ถูกไม่ถึง
จัดการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงโซลในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เพื่อให้มีการสอบสวนกรณีรับสินบนในโครงการก่อสร้างที่พักอาศัย
จะพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ของเราเนี่ยก็ยังไม่ถึงต้องคิดเพียงแค่ว่าร่างกายนี้ต้องตาย
แต่ไม่ได้เปิดเผยว่า ทางพรรคจะคว่ำบาตรการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นที่จะมีขึ้นปลายเดือนนี้หรือไม่
ร่างกายเรายังถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราบางทีเราก็ถือร่างกายคนอื่นเป็นร่างกายของพวกเราของเราเองนะอย่างแต่งงานเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เชคฮาซินาวาเจดได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคสันนิบาตอวามีของบังกลาเทศเมื่อวานนี้ แต่ได้ถูกยับยั้งจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรค
เรายังถือว่าร่างกายของเขาเป็นร่างกายของเราร่างกายของเราเป็นร่างกายของเรา
นายมูฮัมหมัดอาซิมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคสันนิบาตอวามีชี้แจงว่าเชคฮาซินาวาเจได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งแต่ทางพรรคไม่ยอมรับใบลาออกของนาง
ร่างกายของเราเป็นร่างกายของเรา ดีไม่ดีออกลูกมาร่างกายของลูกก็เป็นร่างกายของเรา เราห่วง ดังนั้น
ก่อนหน้านี้หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของบังกลาเทศได้รายงานว่าเชคฮาซินาผู้นำพรรคสันนิบาตอาวามี
ปัญญาของพระโสดาบันสกิทาคามีก็มีความรู้สึกแค่ตายอย่างเดียว นี่
ที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งของพรรคชาตินิยมบังกลาเทศ
ทุกอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้อยู่ในขอบเขตอริยสัจในเมื่อเราคิดว่าเรายังมีความรัก
ซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งที่นำโดย นางเบกุมคาเลดาเซีย
เรามีความอยากรวย
ได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคแล้ว
เรามีความหลงเรามีความโกรธ
คาดกันว่าพรรคสันนิบาตอาวามีจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาที่มีขึ้นเมื่อไม่นานมานี้
ตัวนี้ต้องถือว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถึงแม้เป็นพระโสดาบันก็ดีก็ยังไม่หมดทุกข์
แต่ปรากฏว่าพรรคดังกล่าวได้รับที่นั่งเพียงแปดสิบสี่
แต่ว่าพระโสดาบันก็ยังยอมรับความจริงของความเป็นทุกข์
ที่นั่ง ในขณะที่พรรคชาตินิยมบังกลาเทศของนางเบกุมคาเลดาเซีย
คำว่าสังขารุเปกขาญาณนี่เขานับตั้งแต่ฌานโลกีขึ้นไปนะ
ได้รับที่นั่งทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบที่นั่ง ขณะเดียวกันนางเบกุมคาเลดาเซียมีกำหนดจะประกาศจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของบังกลาเทศในวันพรุ่งนี้
ฌานโลกีก็มีสังขารุเปกขาญาณตามขั้นของฌานโลกี
และนางเอเอเป็นหัวหน้าพรรค
พระโสดาบันก็มีสังขารุเปกขาญาณตามขั้นของพระโสดาบัน
ก็จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คำว่าสังขารุเปกขาญาณคือ
ทางการตำรวจแอฟริกาใต้แถลงวันนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดคน
มีการวางเฉยในร่างกาย ที่มีการวางเฉยในร่างกายเพราะว่าพระโสดาบันยอมรับนับถือว่าร่างกายมันต้องตาย
และอีกสิบสองคนได้รับบาดเจ็บ ในการปะทะกันอย่างนองเลือดระหว่างชนเผ่าซูลู
เวลาที่จะตายจริงๆพระโสดาบันไม่ดิ้นรน
และเผ่าโซซา ที่บริเวณโรงแรมแห่งหนึ่ง
คำว่าไม่ดิ้นรนหมายความไม่กระสับกระส่ายเกินไปไม่ห่วงเกินไป
ในเมืองโซเวโต และขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอมรับความตายเดี๋ยวความตายของเราคราวนี้เมื่อตายจากความเป็นคน
การต่อสู้ระหว่างชนผิวดำทั้งสองกลุ่มเริ่มขึ้น
อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นเทวดาหรือพรหม
เมื่อชาวซูลูคนหนึ่งถูกสังหารเสียชีวิต ทำให้ชาวซูลูเป็นจำนวนมากที่พักอยู่ในโรงแรม
ไปสวรรค์หรือพรหม แต่ถ้าบังเอิญพบพระอริยเจ้าก็ดีพบพระพุทธเจ้าก็ดีถ้าเทศฟังแค่จบเดียวก็เป็นพระอรหันต์
ก่อเหตุทำร้ายชาวโซซาซึ่งเป็นปรปักษ์กัน ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องระดมกำลังเข้ารายล้อมโรงแรมแห่งนั้นเอาไว้
อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพูดมากไม่ได้เวลามันหมด
และสถานการณ์ตอนเช้าวันนี้เริ่มกลับสู่สภาพปกติแล้ว
ตอนนี้ไปขบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าขบวนรถไฟขบวนหนึ่ง